ไม่ต้องแล้วโอเคโอเค
พร้อมยัง
แจ็ค
พร้อมยังอ่ะพร้อมชนะหรือยังอ่ะ
พร้อมพร้อมครับพี่
พร้อมแล้วครับพี่ชายแจ็ค
เรียกเหมือนเคี้ยวหมูอ่ะ
พี่แจ็ค
พร้อมครับพร้อมครับ
ครับ
รอรอให้ขอนัดนัดมาเลยก็ได้ครับ
แจ็ค
ขอไฟตรงๆเลย ไม่ต้องเหลี่ยมอะไรทั้งสิ้นกูอยากรู้ว่ามึงกับ
ครับพี่ครับ
จะไหวแค่นั้นแหละ
พี่ ครับพี่ครับ
พี่แจ็คพี่
แต่มันเฮดมันจอมฟื้นขึ้นชีพอยู่แล้ว
ลุงครับ
ว่า
พี่ตีมีเทสลาไหมครับพี่
ลุงลุงนักข่าวเขาอยากสัมภาษณ์ลุงอ่ะ
ไอ้เหี้ยละ
ไม่ไม่ได้หรอครับลุง
อย่าเลย
ไม่ได้หรอแบบเป็นเป็นล่ามก็ไม่ได้หรอครับลุง
มีแล้วปลุกใจไหมครับผม
อย่างง่ายพี่
หัวใจ
พี่ตี
เป็นล่ามนี่ได้ไหมเป็นล่ามนี่ได้ไหมลุง
ใจตอนไฟ
ฮะ
โอเคครับ
เป็นเป็นล่ามไม่ได้ไหมแบบไม่ต้องให้เขาพูดอ่ะให้คนอื่นถามแทนอ่ะได้ไหม
อ่ามึงไปถามมา
ได้งั้นลุงลุงไปตรงนั้นเลยลุงไปตรงนั้นเลยเดี๋ยวผมเรียกพิธีกรครับพิธีกรตีครับพิธี อยู่ไหนอะ
อ่ะว่า
นี่มาตรงนี้ลุงลุงมาตรงนี้ครับลุงมาตรงนี้เลย นี่นะครับคุณเจครับมาแล้วครับ โตที่รู้ใจ นักอย่างแน่นอนครับ
กับซิปมาอ่ะ ครับสวัสดีครับ ครับผมซ้ายด้วย
อ๋อคุณแม่ครับ
แจ็คกี้เขาไปเติมอยู่ครับเขาบอก
อยู่ครับอยู่อยู่ครับอยู่ครับ
ออกมา
แจ็คกี้ก็อยู่ฮะ ครับผมอยากถามอะไรฮะ ถามมันว่าได้เลย อ่าใช่ครับ
เข้าไปเข้าไปในบ้าน เข้าไปในบ้านหนีเข้าไปในบ้าน
อ่าคุณลุงครับไฟกันนี้คุณลุงคิดว่าฝั่งไหนชนะเซเว่นเยียหรือดับเบิลเฮดฮะ
ดับเบิลเฮดอยู่แล้ว
ดับเบิลเฮดอยู่แล้วครับผม แล้วไงต่อ เออ
ต้องมีหลักการหน่อยเหรอ <laughs> จะรู้จะรู้
อะไรอ่ะ
พูดไปเรื่อยแล้ว
จะรู้ไหมล่ะ เอาก็ถามมาก็ตอบไปไง
อ่ะคุณลุงครับ ได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินว่า
ได้ยินเลยเออลุงคุณลุงตอบลุงตอบหน่อยนะครับว่าว่าถ้าดับเบิลเฮดเนี่ยแพ้แพ้เซเว่นเยียเนี่ยดับเบิลเฮดยังมีโอกาสที่จะไปคว้าตำแหน่งจักรพรรดิได้อยู่ไหมครับ
อ่าถ้าแพ้ใช่ไหม น่าจะได้อยู่นะ เพราะว่าไฟพวกมันเคยล้มแล้วอ่ะ มันลุกมาได้เสมอพวกเนี้ย
ครับอยู่ด้านหลังนู่นเลย
รถคันไหนมันบักไว้สัตว์
ใช่ครับ
คันเหลืองคันเหลือง
อ่ะต่อแล้วฮะ
ได้ครับบทให้ทุกคนแล้วพี่บทให้ทุกคนแล้ว
ได้เลยหมดแล้ว
ครับหมดแล้วทุกคนแล้วครับ
จะตอบว่ามีโอกาสครับ
มีใครยังไม่ได้รถหรือเปล่า มีใครยังไม่มีรถไหม
ชนกันเองดิ
ถั่วญี่ปุ่น แคลน้อย เอออ้วนก็เรื่องกู
คลิปแก่ครับคลิปใกล้คลิปใกล้ตายแล้วครับคลิปแก่ครับคลิปตัวนี้ครับ
โอ้ยแรงไปครับ
อ้วนก็เรื่องกู
คลิปแล้วถือไม้ไม้เท้าเดินมาครับ
ไปพี่โจ๊กไปพี่โจ๊กพี่โจ๊กไปพี่
ไปจอไปจอ
สนามบินทะเลทราย
ลุงครับไปครับลุง
ไปดิไปไปสนามบินทะเลทราย
กระสุนปืนกูมีน้อยอ่ะสนามบินเทไซไปแบะเอา
อ่าน
เขายังเขายังสัมภาษณ์อะไรกันอยู่เลย
รอวันรอวัน
เดี๋ยวกูไปเติมกระสุนรอ
ไหวว่ามึงไหวไหวชิวอ่ะ
สัมภาษณ์ที่อะไรมีแต่พวกหน้าเหี้ยๆทั้งนั้นอ่ะยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห
อะไรกูหรอ